เล่นอะไรเดี๋ยววะ หลุมพิศวงว่ะอุ้ยพี่ดำ อุ้ยไม่ไหวแล้วการดีดนิ้วที่เพราะที่สุด ต้องเป็นของเราผู้นี้อุ้ยไอคอนไม่ขึ้น The heck โอเคมาละ เหมือนปั่นแตกเดี๋ยวก็มาปะ เฮ้ยมาจริงด้วยมาจริง ของแท้เอาไปแล้ว ปั่นต่อแล้วครับต้องรอคนโดนแขวนไม่งั้นไม่ได้ใช้จริง เอ้ยเหี้ยตกใจหมด <coughs> ไอ้กูไอเยอะ เฮ้ยตีมืดไอ้เพื่อนจะวิ่งมาทางนี้ โอ้ยเพื่อน ไม่มีที่วิ่งเหรอวะมึงไม่มีที่ไปขนาดนั้นเลยเหรอวะโอ้ยคนสวยเป็นกูเนี่ยหลังแตกเออใกล้แล้วใกล้แล้ว เรียบร้อย จีดนิ้ว ฟึบ บอกเลยว่าทุกซอกทุกหลืบนี่คืออยู่ใน อะไรผ่านหน้า อ๋อด้านล่าง <laughs> เพื่อนมันกำลังมามันกำลังมาเพื่อน อ้าวไม่มาเหรอ ช่วยช่วยช่วย จุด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 เพื่อนเรามา นั่นแหละ เครื่องที่สอง เหลืออีกสองเครื่องเท่านั้นเพื่อนคิวก่อนคิวก่อนเพื่อน โอ้ย อุ้ย ไปเห็นแน่เลยดีนิ้วไม่มีเอ้ย เฮ้ยผีเฝ้าผีเฝ้า เฮ้ยไม่เฝ้า ผีเฝ้าผีเฝ้าของแท้เลย <coughs> ไม่ช่วยหรอก โอ้ย วายตามมาด้วย โชคดีนะเพื่อนเอ๋ยจนได้เดี๋ยวก็มาโผล่ขวาแล้วอีกอาทีเนี้ย นั่นไง โอ้โหอย่างกับหมอดู โอ้โหวิ่งตามด้วย <laughs> โอ้เพื่อน <laughs> ไม่มีที่ไปแล้ว โอ้โหแต่ของนี้ดันใกล้สุดเอาสิวะไปกับเขาแหละ เออ ไปไปเพื่อนดึงไป ดีดนิ้วแล้วดึง วาย เฮ้ย ตามมันตามเรา <coughs> กินข้าวแล้วเอ้ยโอ้ยโดดได้ไงอ่ะสู เอาฟรีทำไมอ่ะ กูดุกดิกเลย ไม่ต้องห่วงเพื่อนตัวนี้ผีตัวนี้มันเฝ้ามันออนดัชโอ้ยเพื่อน วายโอ้ยล้มเพื่อนเข้าหลุมมา ไอ้เหี้ยหลุมเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ my god ตลกละ เจอไหมไม่เจอเจอไหมไม่เจอ เจอไหมเจอแล้วอุ้ยอุ้ย จุก จุกอุ้ยผีไม่จุกด้วย ทำไมทำเฮือ ทำไมผีตีไกลจังอะปิงวะเนี่ย แค่มีหลุมพิศวงอะ แล้วหลุมอย่างดีอะ เพื่อนล้อเล่นหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่น เพื่อนไม่ได้ล้อเล่น <coughs> ตามมาแน่จริงตามเข้ามาเลยผีโง่ อุ้ยไม่มีไม้ โอ้ย ทำไมมัน <laughs> มันตีไกลขนาดนั้นนะ ให้ฉันตายเถิด เอาจริงระหว่างเดินไปที่ประตูกับแบบฮิวเลือดตรงเนี้ย ทำไมเราไม่อะดรีนาลีนมาวะเนี่ย อุ้ย <laughs> เห็นใจเราเถอะเพื่อนคนเดียวนายก็จะเอาหรอ จะสงสารกันหลุมแล้วเถอะดูมันวาร์ปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เปลี่ยนเลย <laughs> ไม่ชงไม่ใช้เลยหลุม